สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะเรามีโรตารี่เมตรแปดสิบตัวนี้นะคะ เป็นโรตารี่มือสองนะคะ ตัวนี้ขายตามสภาพนะคะ ใช้งานได้นะคะ ตัวนี้ มียอยปั่นนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ แต่ว่าฝาหลังนี่จะเป็นยางนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ด้วยนะคะ ข้างบน สภาพฟันสวยอยู่นะคะ ตัวนี้ยังฟันยังดีอยู่ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง ห้า ศูนย์ สาม นะคะ ร้านของเรานะคะ จัดส่งฟรี หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะคะ หากสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้มหรือ Facebook Page นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ